สวัสดีทักทายแฟนคลับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube วิถีคนสุรินทร์ทั้งไทยและต่างประเทศค่ะ ช้อปปิ้งออนไลน์ผ้าไหมสุรินทร์ลายอัมปงผกามะออมราคาเบาๆค่ะ ซึ่งมีสองผืนค่ะ เป็นราคาพิเศษเลยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท อาบน้ำยาเย็บริมพร้อมส่งทั่วไทยไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมความแตกต่างระหว่างเบอร์หนึ่งนะคะ และเบอร์สอง เพราะว่าการทอคนละคนกันนะคะ แล้วจะอธิบายว่าผ้าอัมปรุมผกามะออมคืออะไรหรือว่าผ้าดอกอีออมนะคะ นี่ค่ะเบอร์หนึ่งและเบอร์สองต่างกันพอดีนำมาสามผืนแต่ว่ามีนอกรอบขายไปแล้วหนึ่งผืนค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือท้องผ้าสำหรับขนาดหนึ่งคูณสองเมตร สีจะรวมๆจะออกแบบนี้ค่ะ และนี่คือสีจริงของเบอร์หนึ่งซึ่งผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็นมัดหมี่ทอสองตะกอเนี่ยเป็นใช้ไหมเส้นกลางในการทอเป็นการมัดหมี่สองทางทั้งเส้นพุ่งและก็เส้นยืนตลอดผืนผ้าและก็จะทอสีม่วงที่ย้อมจากผืนนี้จะเป็นย้อมจากสีครามเคมีแทรกไปด้วยจึงเรียกว่าผ้าอัมปรมผกามะออมซึ่งเป็นผ้าไหมลายโบราณนะคะซึ่งจะมีลักษณะตารางสี่เหลี่ยมเล็กๆจัตุรัสจะมีสีขาวลอยเด่นเหมือนประกายดาวบนท้องฟ้าบนพื้นสีม่วงหรือว่าสีเปลือกมังคุดลายผ้าสื่อความหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองระหว่างผืนหนึ่งผืนสองให้เลือกเลยค่ะข้อมูลนี้ไกด์แพทไม่ได้พูดเองค่ะขอบคุณข้อมูลจากหอวัฒนธรรมพิพิธภัณฑ์ผ้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะนี่ค่ะเพราะฉะนั้นถ่ายทำยากมากสำหรับผ้าอัมปรุมผกามะออมนี้เป็นย้อมสีเคมีทอสองตะกอเพราะฉะนั้นถ้าให้ไกด์แพทดูก็คือสีเบอร์สองจะออกม่วงกว่าสวยเด่นกว่าเบอร์หนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วแต่ความชอบค่ะตอนนี้เลยถ่ายทำใกล้เคียงที่สุดมาเปรียบเทียบเบอร์สองแล้วก็เบอร์หนึ่งให้ดูว่าเป็นอย่างไรเนื่องจากว่าถ่ายทำยากมากค่ะถ่ายทำหลายครั้งที่ช้าก็เพราะว่าหาสีจริงไม่ได้เนื่องจากว่าแสงและเงาของสีที่ทึมๆของผ้าไหมเนี่ยถ่ายทำยากมากเลยค่ะนี่เบอร์หนึ่งแล้วกลับวกมาที่เบอร์สองค่ะราคาเบาๆปกติน้องแพทขายอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า บาทนะแต่ว่าตอนนี้เป็นราคาพิเศษอาบน้ำยาเย็บริมพร้อมส่งทั่วไทยเลยค่ะเบอร์หนึ่งเบอร์สองราคาเท่ากัน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทส่งถึงบ้านท่านเลยค่ะเปรียบเทียบดูนะคะติดต่อไกด์แพทมาได้เลยค่ะชมเพลินๆกันเลยค่ะแต่ว่าช้าอาจจะถูกเพื่อนๆแย่งไปนี่ให้ชมเต็มๆสำหรับเนื้อท้องผ้าขนาดหนึ่งคูณสองเมตรนี่แหละค่ะเป็นลายตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆจะมีสีขาวลอยเด่นเหมือนประกายดาวบนท้องฟ้าบนพื้นสีม่วงหรือว่าสีเปลือกมังคุดนะคะซึ่งลายผ้าสื่อความหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองใส่แล้วดีใส่แล้วเป็นมงคลนิยมใส่ไปในงานมงคลค่ะนุ่งสดได้เลยถ้าน้องแพทไปอาบน้ำยาเย็บริมแล้วนุ่งสดได้เลยค่ะอันนี้เป็นผืนรวมๆนะคะเพราะว่าถ่ายทำแล้วไม่รู้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเพราะว่าถ่ายทำแล้วสีมันดูยากเพราะฉะนั้น เลือกตามที่ไกด์แพทบอกเลยค่ะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองชอบแบบไหน ทักทายมาได้นี่อยู่ในตัวคนสวมใส่ให้ดูก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะ ชมกันเพลินๆเลยในหลายมุมที่ถ่ายทำมา เพราะว่าถ่ายทำยากที่สุดในบรรดาผ้าไหมที่สีทึมๆนะคะ สีดำกับสีแบบนี้ถ่ายทำยาก แต่ว่าสีผ้าสีจริงสวยทั้งสองผืนแล้วแต่ความชอบนะคะ นี่คือเอกลักษณ์ของผ้าอัมปลมผกามะออมค่ะ หรือว่าผ้าดอกอีออมนี่เลยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทส่งถึงบ้านท่านอาบน้ำยาแบบโบราณ ไปนุ่งได้เลยค่ะ นุ่งสดใส่เข็มขัดไปวัดไปอะไรได้หมดเลย เพราะว่าผ้าไหมสุรินทร์สวมใส่สบายเย็นสบายค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ติดต่อไกด์แพทมาได้เลยจ้า ทักทายพูดคุยแจ้งผลการรับชมรับฟังได้หมดเลยค่ะ และกดถูกใจคลิปนี้ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ